ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Biture นะครับ กระดานนี้เป็นกระดานเครือข่ายของ XRP มีเหรียญลูกของ XRP ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างครบด้วยนะ เพราะว่าบางเหรียญเนี่ยยังไม่ list กระดานไหนเลย มา list กระดานนี้เป็นที่แรกนะครับ รวมถึง XRP หรือ Ripple เนี่ยยังไม่มี เด็ก เป็นของตัวเองนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะซื้อที่ไหนได้ ต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับ ในระยะเริ่มแรกนะ ดังนั้น ก่อนอื่นนะครับ ก็มีเรื่องของการ saving การ stake XRP ด้วย แต่คุณต้องหาจังหวะเองนะ ดอกเนี่ยประมาณ ห้า นะครับ อ่า ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ระยะเวลาการฝากคือ สองถึงสามสิบ วัน หลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดปุ่มติดตามด้วยละกันครับ ก็สามารถติดตามได้ เอาเรื่องของค่า ซี พี ไอ นะครับ โดยเฉพาะ ซี พี ไอ เนี่ยมันก็จะมีดัชนีผู้บริโภคทั่วไปนะครับ เราก็พื้นฐานนะครับ พวก ซี พี ไอ เนี่ยรายรายปีนะ เขาประกาศประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ สองจุดสาม นะครับ ก่อนหน้าคือ สองจุดห้า คือถ้าเกิดออกมาเนี่ย ดูเหมือนว่าตัวเลขรายปีเนี่ยออกมาดีนะนะครับ แต่พอดูตัวเลขออกมาจริงเนี่ย ก็คือค่า ซี พี ไอ ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ ไอ้ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยเกิดการทุบในช่วงของวันศุกร์นะครับ แต่มันจะเป็นไม่เรียกว่าทุบอะนะ เรียกว่าย่อนะครับ เพื่อจะไปต่อ ดังนั้นตอนนี้ภาพรวมเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นว่าภาพของ บิตคอยน์ เนี่ยจะไปสู่ขึ้นสู่ เจ็ดหมื่น นะครับ หรือจะไปมากกว่านั้น แล้วก็เป็นภาพที่ บิตคอยน์ จะลงมาก็ได้นะนะครับ แต่ผมเชื่อว่า บิตคอยน์ เนี่ย ถ้าไม่ผ่านเจ็ดทฤษฎีแรกเนี่ย คือจะต้องผ่าน เจ็ดหมื่น ก่อนนะครับ อ่า อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ก่อน ถ้าไปไม่ได้จะต้องลง ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ กับมีอีกส่วนหนึ่งคือราคาเนี่ยอาจจะไปสูงสุดในรอบของมันคือ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ อาจจะไม่ถึงแสนรอบนี้ เราก็จะเป็นการลงใหญ่เนื่องจากเรื่องของ อ่า Black Swan นะครับ ที่จะเกิดขึ้น คือเรื่องของ อิน อ่า inflation น่ะนะครับ แล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับ เราก็เศรษฐกิจถดถอยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ ตลาดเนี่ยนะครับ เกิดการย่อครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งเราต้องมาดู Bitcoin กันว่าครั้งนี้จะไปเท่าไหร่ ดังนั้นในวันศุกร์นี้นะครับ เราก็วันเสาร์เนี่ย เราก็สังเกตได้ดีนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ Bitcoin เนี่ยกำลังขึ้นไปที่ หกหมื่นสามพัน นะครับ แต่ ไอตัวที่มันขึ้นขึ้นมาดีจริงๆเนี่ย นั่นก็คือฝั่งของ Altcoin หรือ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยไม่ตกกว่า สองพันสามร้อย เลยนะ เพราะเมื่อวาน Bitcoin ตกไปถึง อ่า ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่า นะครับ Ethereum แทบไม่ตกเลยนะครับ Altcoin แข็ง ผมพูดประมาณนี้ว่า Altcoin แข็ง แล้ววันนี้ Altcoin เนี่ยเปอร์เซ็นต์บวกดีกว่า นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วง mini altcoin season นะครับ ก่อนที่ จะเป็นการลงครั้งใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะว่า altcoin แต่ละมันไปช้ากว่า Bitcoin เนาะนะครับ แล้ว Bitcoin มันไปขึ้นไปวัดกันที่ เจ็ดหมื่น เนี่ย ถึง เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ยหลายรอบแล้ว แต่ altcoin ยังไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่นะครับ ครั้งนี้อาจจะเป็นการเล่น เพื่อรู้ว่าจะลงก็ได้ นะครับ ส่วนตัวผมผมมองนี่นะครับ อ่ะนะครับ มาดูรายเดือนประกาศ ศูนย์จุดสอง คาดการณ์ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนหน้า ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง นะครับ คือเท่าเดิมเลย นะครับ ฉะนั้น พอมาดูตัวเลขแค่ตรงนี้ บอกได้เลยนะครับว่าค่า ซี พี ไอ แม้แต่รายเดือนกับรายปี ถึงแม้ว่าจะทำให้ ดี เอ็กซ์ วาย ได้เปรียบ แต่ดูจากตรงนี้ มันมีโอกาสสูงที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะครับ อันนี้รายปีประกาศที่ สามจุดสาม คาดที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าคือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หมายความว่า ออกมา ไอ้ตรงเนี้ยพื้นฐานเนี่ยรายปีดีกว่าปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งต่างกว่า ทั่วไปเนาะ แล้วก็ก่อนเนี่ยประมาณ สามจุดสอง รายเดือนเนี่ย ประกาศ ศูนย์จุดสาม คาดการณ์ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก่อนหน้าเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสาม เหมือนกันนะครับ ก็เท่ากันเลย นะครับ ดังนั้นเราก็เห็นเลยเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย มีสิทธิ์นะครับที่ อ่ามันจะพุ่งขึ้น เนาะเพราะว่า ค่า ซี พี ไอ เนี่ย ที่ปรากฏออกมามันไม่ได้ดีอะไรกันเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะที่บอกว่าเออถึงแม้ว่าตัวของดอลลาร์เนี่ย มันจะออกมานะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ค่ามันจะดีขึ้นไปมากๆก็ตามนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า ตัวเลขอันเนี้ย ซี พี ไอ ออกมาดีนะ Non Farm ดูเหมือนแย่นะ แต่ว่าตัวเลขโดยรวมเนี่ย มันไม่ถึงสองแสนเนี่ย ควรจะถึงประมาณแสนแปด แต่มันก็ไม่ถึงนะครับ ในช่วงของเดือนนี้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ออกมาไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ คืออาจจะดีกับดอลลาร์ คือถ้าเกิดดูในภาพระยะสั้นอ่ะใช่ นะครับ รายเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่นะครับ แต่ว่า พอมาวัดกันจริงๆเนี่ย ในการ คาดการณ์เนี่ย ต่อปีต่อเดือนมันไม่ได้ดีจริงๆเนี่ยนะครับ โดย โดยเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ดังนั้น มันก็เป็นไปได้แหละนะครับ ที่จะเกิดการ ทุบใหญ่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ซี พี ไอ ก็จะเป็นข่าวแรกเลย ต่อมานะครับ เรามาพูดถึง XRP ด้วยกัน ข่าวแรกของ XRP นั่นก็คือ อาร์ แอล ยู เอส ดี นะครับ ล่าสุดต้นสัปดาห์มีการเผาประมาณ สอง ล้าน นะครับ มูลค่าน้อยกว่าครึ่งล้าน แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ อ่า ส่วน เขาบอกว่าประมาณ สี่สิบสอง ล้าน อาร์ แอล นะครับ ก็แบ่งเป็นสี่ นะครับ ดังนั้น ตอนนี้นะครับ อ่า เขาบอกว่าชุดใหญ่อะมีการเผาประมาณ สิบ ล้าน และชุดอื่นๆเนี่ยประกอบด้วย อ่า ประกอบด้วยประมาณ หก หก ล้าน นะครับ ชุดอื่นๆประกอบด้วยประมาณ หก ล้าน นะ ก็ชุดใหญ่สุดคือ สิบ ล้านนะครับ คือแบ่งเป็นซอยย่อยๆ สี่ส่วนด้วยกัน นะ ก็มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดคือ สิบ ล้าน ที่เหลือก็ประมาณเฉลี่ยโดย หก นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลมาจาก เดวิน นะครับ วัน อ่า ระบุไว้วันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ต่อมาเป็นอันที่สอง วานนะครับ ทำการ ย้าย XRP จำนวน เจ็ดสิบสาม ล้าน XRP นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือ move นะครับ move ออก นะ ก็ไม่ได้ระบุนะครับ แต่เชื่อว่าย้ายไป unknown wallet นะครับ ก็ข่าวที่สองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ข่าวที่สามคือ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากมันมีค่ามาตรฐานอันหนึ่งคือ ไอ เอส โอ นะครับ สองพัน อ่า สองศูนย์สองสอง นะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นมาตรฐานที่ เกี่ยวกับ วัดมาตรฐานการโอนเงิน นะครับ หรือมาตรฐานของ ระบบของสวิฟ นะครับ อ่า เขาใช้ตรวจกันประมาณนี้ว่า ค่ามาตรฐานตรงเนี้ย ไอ้ระบบของสวิฟหรือแต่ละธนาคารเนี่ย เขามีค่ามาตรฐานนี้หรือเปล่า นะครับ ผลปรากฏว่า มีประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ต้องย้ำว่า ไอ้ค่าตรงเนี้ย ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง เนี่ย เอ่อ มันไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับ Ripple หรือ XRP นะครับ เพราะว่า XRP เนี่ยให้บริการในระบบของ Ripple นะครับ แต่ที่มันไปเกี่ยวกันเพราะว่า Ripple เนี่ยมีโปรเจกต์ร่วมกับ Swift นะครับทำให้ Ripple เนี่ยมีค่ามาตรฐานของ ISO สองศูนย์สองสอง ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากคุณเดวิดชวอตโจเอลชวอตนะครับนะโจเอลคอลสวอตนะครับ ก็โพสต์ไว้ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะดังนั้นเครือข่ายเส้นตายของไอ้ Swift เนี่ยหรือ ISO สองศูนย์สองสอง เนี่ยจะเสร็จนะครับ คือประมาณเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เลยกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องดูกันนะครับ ว่าระบบ Swift เนี่ยพอมารวมกับ XRP หรือ Ripple โดยเทคโนโลยีของ Ripple จะอีกหน่อยจะถูกเอามาใช้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าระบบ Swift มันก็มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้ว Ripple เนี่ยได้โปรเจกต์ตรงนี้ไปนะข่าวที่สี่นะครับ จะเป็นข่าวสุดท้ายของฝั่งของ XRP นั่นก็คือ Flare นะครับ เครือข่าย Flare Network เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีอ่าบริษัทย่อยของเขาจะที่จะเรียกว่าเป็น Flare Lab นะครับ หรือ F เขาจะทำเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ เอฟ เอ็กซ์ Access นะครับ Flare Lab เนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีเรื่องของ แซด เค Bridge นะครับ คือมีการข้ามเชนด้วยนะครับ แต่เขาเนี่ยจะทำระบบที่เป็นเชนของตัวเอง เชนของ Flare Network ขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องผ่าน บี ที ซี กับ XRP นะครับทำผ่านของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้รู้นะว่าทำผ่านของตัวเองออกมาจะดีหรือเปล่า ดีที่สุดหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ต้องผ่าน บี ที ซี หรือ XRP ก็ได้นะครับ แล้วชุมชนน่ะก็จะเป็นช่วยเป็นตัวช่วยในการโหวตการพัฒนาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ระบุใน X นะครับของ Flare Lab วันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะ เราก็เห็นแล้วว่า Flare Lab เนี่ยนะครับ เขาก็ทำ Access ทำ Access ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะรองรับสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ยในการโอนข้ามเชนของตัวเองได้นะครับ คือต้องการคือตั้งข่าวเนี่ยตั้งใจจะบอกว่าเขาจะทำเชนของตัวเองนั่นแหละนะครับดังนั้นข่าวของ XRP นะครับ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ไม่ได้เยอะอะไรนะ ก็สามารถที่จะ ฟังได้นะครับ ผมก็จะซอยย่อยๆใน X หรือ Twitter นะครับ อ่าในใน TikTok ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะซอยย่อยๆได้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงทีละหัวข้อแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ เราไปข่าวต่อไปด้วยกัน ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณ Justinsun นะครับ อันเนี้ยก็เป็น อ่าแต่งตั้งโดนแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของ Liberland นะครับ Liberland เนาะนะครับ Liberland เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นรัฐเคยเป็นรัฐอยู่ใต้อาณานิคมของโครเอเชีย แล้วก็เซอร์เบียนะครับ คืออยู่ระหว่างนะครับ แต่ว่ามันมีพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะครอบคลุมเรื่องของการปกครองได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นรัฐอิสระหรือเป็นประเทศอิสระไปเลยนะครับ ก็จะ Justinsun ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตรงนี้นะครับ ก็จะอีกหน่อยเนี่ยก็จะคล้ายๆกับนายิบบูเคเล่แหละนะครับ คือโซนพื้นที่ตรงเนี้ยก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับ บิตคอยน์โดยเฉพาะหรือบล็อกเชนโดยเฉพาะ แต่ว่าน่าจะเป็นบิตคอยน์นำนะนะครับ อันนี้รายงานในนิวยอร์กนิวยอร์กไทม์นะครับนะก็ตรงนี้พื้นที่ว่างถึงเจ็ดกิโลเมตรเลยนะครับ เป็นเป็นประเทศนะครับ ว่างถึงเจ็ดกิโลเมตรนะครับ เป็นประเทศเล็กๆนะครับ คล้ายๆกับเอลซัลวาดอร์แหละนะครับ ก็น่าจะทำออกมาเป็นแบบเดียวกัน เพื่อทำให้ทางฝั่งของโครเอเชียกับเซอร์เบียนะครับ ซึ่งเซอร์เบียเนี่ยก็เป็นประเทศที่โดคอนอยู่ด้วยครับ ก็สามารถที่จะอ่าเข้าไปใช้บริการตรงนี้ได้เหมือนเป็นพื้นที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ปลอดนะครับ ปลอดเงินดิจิตอลนะครับ ปลอดเงินยูโรดิจิตอลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เงินสกุลท้องถิ่นนะครับ ก็จะใช้เป็นคริปโตแทนนะครับ ก็จะเป็นข่าวของ FTX นะครับ เป็นข่าวที่หกละ FTX นะครับ เนื่องจากมีคนหนึ่งที่โดนฟ้องเนี่ย เขาชื่อว่า อ่า ซิลิแวน แล้วก็คอมเวลนะครับ คนเนี้ย อ่า เจอกลุ่มนักลงทุนฟ้องนะครับ เขาบอกว่าคนนี้มีส่วนด้วยสำหรับในการฉ้อโกง FTX นะ แต่สำนักงานกฎหมายอย่าง มอสโควิดนะครับ ก็บอกเหมือนกันนะครับ บอกวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ว่ากลุ่มเจ้าหนี้นะครับ เขาพยายามที่จะฟ้องเนาะว่าสองคนนี้ร่วมกันฉ้อโกงนะครับ ผลปรากฏว่าหลักฐานไม่พอนะครับ อันนี้ข้อมูลมาจากคอยเทเลกราฟทนายความของโจทก์หลักนะครับ อย่าง มอสโควิดลอ Firm นะครับก็ยกฟ้องทั้งสองคนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกว่าถ้าเกิดเจ้าหนี้จะคิดเนี่ยนะครับ ให้ไปคิดกลุ่มของ FTX นะครับ ข้อมูลข่าวเนี่ยผมได้ประมาณนี้จริงๆนะ แต่ผมก็ย้ำว่าตอนนี้ทุกคนไม่ได้มั่นใจนะครับว่า FTX เนี่ยจะสามารถคืนหนี้ได้ตามตามนั้นหรือเปล่านะครับ หรือมีศักยภาพในการคืนหนี้หรือเปล่า หนึ่งในนั้น FTX มีข่าวนะครับว่าทำการเทขายเหรียญ เอฟ ที ที ออกมานะครับ ขายแบบขาดทุนด้วย เหมือนกับเอาแค่สภาพคล่อง เราก็ขายเหรียญ ผมจำชื่อเหรียญไม่ได้นะ แต่เป็นเหรียญเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ขายออกมานะครับ เอามิ้นเหรียญออกมาแล้วก็มาขายนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับก็ก็ดูแล้วกันนะครับ ก็ผมว่ากลุ่มของเจ้าหนี้เนี่ยกำลังจะฟ้อง FTX เนี่ยกับซูลิแวนกับโคเวลเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่า FTX จะมีศักยภาพในการคืนหนี้ได้เร็วหรือเปล่า ได้ตามหลักเกณฑ์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาจะต้องมีโครงสร้างหรือแผนการชำระหนี้ออกมา ถ้าเกิดเขาต้องการเงินนะครับ แล้วได้ช้าเนี่ย มันก็จะเป็นการเสียเปรียบของเขาเนาะเขาซื้อมาต้องนานแล้วนะครับ แล้วคุณอยู่ดีไปคืนเงินอะตอนหลังตลาดกระทิง ตอนหลังปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะนะครับ กลุ่มนี้จะเสียโอกาสมากนะครับ เนื่องจากความสะเพร่าของ FTX นะครับ ของแซมแบงค์แมนไฟและคนที่อยู่เบื้องหลังนี้นะครับ ที่เอาเงินไปใช้ก่อนแล้วก็ไม่มีเงินคืนในระบบ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใจเขาใจเราอะนะเขาก็พยายามหาทุกทางนะครับฉะนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยไม่มั่นใจใน FTX ด้วยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นด้วย มาอีกข่าวนะครับ เป็นข่าวที่เจ็ดนะครับ อันนี้เขาบอกว่าธุรกรรม DeFi ของ ยู เอ อี พุ่งขึ้นถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้มาจาก Chain Analytics นะครับ ข้อมูล เขาบอกว่าการการทำธุรกรรมของอ่าของ ยู เอ อี เนี่ย หรือไทยดูไบนะครับ พุ่งขึ้นเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หก ประมาณ หกพัน ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้าน ก็เป็นจริงๆเนื้อข่าวนะ มันมีมากกว่านี้นะครับ แต่เผอิญว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ผมตัดตอนไปเลยนะครับ เราก็ทำให้เห็นว่าประเทศเนี่ย อย่างเล็กๆอย่างดูไบเนี่ยนะครับ หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ย ก็กลายเป็นประเทศที่มีการทำธุรกรรม DeFi เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ มีคนใช้ DeFi เนี่ยเยอะติดท็อปเลยนะครับ ของโลกนะ ก็เป็นประเทศที่มันโอเพนเนี่ยมันง่ายๆ มันไม่มีกฎระเบียบอะไร ถ้าเกิดกษัตริย์เขา รู้เห็นเป็นใจแบบอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เปิดไฟเขียวก็ไม่ไม่มีอะไรขวางเราได้นะครับ ต่อมาเป็นข่าวที่ข่าวที่แปดนะครับ อันนี้เป็นโครงการ DeFi ชื่อว่า DeFi World Library นะครับ Right Right อ่า Liberty นะครับ โทษนะครับ DeFi World Liberty ของทำอันนี้ก็จะร่วมกับ Aave วี สาม นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นตัวย่อว่า ดับเบิลยู แอล เอฟ หรือ World Liberty Financial นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการในโปรเจกต์ของทรัมป์นะครับทรัมป์เริ่มเข้ามาทำโปรเจกต์ DeFi เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็อีกหน่อยเนี่ยน่าจะไปในเรื่องของอาณาจักรของทรัมป์แหละ พวกอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้นะนะครับเขาก็เริ่มทำ DeFi ของตัวเอง ฉะนั้นทำให้เรามั่นใจนะครับว่าถ้าทรัมป์เนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย เขาจะส่งเสริม DeFi เต็มที่เลยนะครับคือเขารู้ละว่าอุตสาหกรรมมันมาแน่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีกฎระเบียบเยอะ แล้วก็พรรคของเดโมแครตเนี่ยอ่าไม่ได้ให้การันตีนะ แม้แต่คุณคุณอ่าผู้ชิงตำแหน่งนะครับ ประธานาธิบดี อย่างกามาลาแฮร์ริสนะครับ ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องคริปโตอะไรเต็มที่นะครับ backup ก็ไม่มีอะไรอย่างนะครับ เกี่ยวกับคริปโตฉะนั้นสำหรับมุมมองของคริปชาวคริปโตนะ cryptonian แล้วก็สายเลือดบล็อกเชนเนี่ยนะครับ ที่เป็นฝั่งของคนเล่นเนี่ยนะครับ เล่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็มองว่าโอ้พรรคหรือกลุ่มนะครับ อ่า ทีมงานของไบเดนเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมก็มองแบบนี้เหมือนกันนะครับ เขาบอกแพลตฟอร์มนี้สามารถยืมได้ทั้ง บี ที ซี ดับเบิลยู บี ที ซี ยู เอส ดี ที แล้วก็ ยู เอส ดี ที ดอกเบี้ยนะครับ ประมาณสอง สองเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าสัดส่วนสำหรับอ่าโดยทั่วไปเนี่ยประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนทั่วไปประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผู้ที่เข้าไปเคลมเรื่องของรางวัลเข้าไปฝากอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับรางวัลสำหรับคนที่เข้าไปทำกิจกรรมนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู แอล อี ไอ นะครับ ก็จะเป็น Aave ดาว ด้วยนะครับ ก็อีกหน่อยก็จะเป็นโปรเจกต์ของ Aave ดาว นะครับ คนที่เข้าไปรับรางวัลเนี่ย ก็จะกลายเป็นเหมือนกับผู้ถือหุ้นนะครับ เป็นดาวของของ Aave นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาต่อกันนะครับ ในข่าวที่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเทศไทยนะครับ กลต.เนี่ย กำลังเสนอ อ่าร่างระเบียบ เกี่ยวกับกฎระเบียบใหม่นะครับ ในการลงทุนเกี่ยวกับคริปโต โดยเฉพาะกองทุนรวมและกองทุนส่วนตัว นะครับ เขาก็จะมีการ ปรับเกณฑ์การ รับการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ย มีการเปิดเรื่องของ อี ที เอฟ เป็นที่เรียบร้อย แต่มันจะเป็น อี ที เอฟ เนี่ยในฝั่งของ เหมือนกับ เปิดการซื้อขายจริงนะครับ แต่ ทางองค์กรเนี่ยไม่ได้เปิดเองนะครับ ไปทำการ ซื้อกองทุน อี ที เอฟ เนี่ยจากต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกามานะครับ ก็คือซื้อต่อ นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ก็เลยทำให้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตจะมาแน่นอน นะครับหนึ่งคือหนึ่งในนั้นคือเรื่องของความผันผวนของ บี ที ซี แล้วก็ อี ที เอช นะครับ เพราะว่า เขาเนี่ย พยายามที่จะทำให้กฎคือ ให้กลุ่มพวก อี ที เอฟ เนี่ยซื้อระยะสั้นนะครับ เพราะว่าเราเป็นตลาดที่สอง ต่อจากอเมริกานะครับ ถ้าจะซื้อ บี ที ซี หรือ อี ที เอช เนี่ยต้องซื้อขายระยะสั้น นะครับ คือ ซื้อ บี ที ซี เข้ามาเก็บในคงคลังหรือ อี ที เอช ต้องซื้อแล้วขายบ่อยๆนะครับ เพราะเขากลัวติดดอย ตลาดคริปโตมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว นะครับ แล้วสองคือรับ หน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับ อี ที เอฟ เนี่ย จะต้องออกมารับผิดชอบถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ เพื่อจะช่วยทำให้ความมั่นใจของนักลงทุนมีด้วย นะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถจะทำทำเงื่อนไขแต่หาที่มาที่ไปได้ นะครับ เขาบอกว่ากองทุนรวมค้าปลีกเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นนักลงทุนสถาบันเนี่ยจะไม่ถูกจำกัด ในการเปิดรับความเสี่ยงนะครับ ถือครองไม่เกินห้าวัน เพราะอย่างที่ผมบอกคือ อ่าไม่ให้ อ่านักลงทุนสถาบันเนี่ยนะครับ เข้าไปซื้อ แล้วทีมงานที่จัดการนะครับ ไม่ให้โฮไว้ระยะยาวเกินไป นะครับ จะต้องมีการตัดขายบ้างในทุกๆช่วงห้าวัน อันนี้ก็เป็นการกำหนดวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ ก็เสนอความคิดเห็นนะครับ ประชาชนก็อาจจะมีการเสนอความคิดเห็นเข้ามาได้ นะครับ ก็จะสิ้นสุดวันที่แปดพฤศจิกายน นะครับที่จะ มีการแก้กฎระเบียบอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ต่อมาอันที่สิบ นะครับ เป็นข่าวที่สิบแล้วล่ะนะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ คิว ซี พี Capital นะครับ รายงานการผ่อนปลนน้อยกว่าที่คาดไว้ก็คือเรื่องของ Non Farm วันศุกร์นะครับ ก็จะลดดอกประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เขาบอกว่า อ่าครั้งหน้าเนี่ย ถ้าทาง เฟดหรือ Federal Reserve เนี่ยจะทำการลดดอกเบี้ยนะ นะครับ มันมีโอกาสมากขึ้นนะครับ ดูจากตัวเลขเนี่ย ถึงแม้ว่าจะทำให้ดอลลาร์ได้เปรียบ แต่ ตัวเลขมันไม่ได้ดีไง นะครับ เขาบอกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันมีโอกาสนะ นะครับ จาก หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกต้องลดชัวร์นะ แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะใช่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะ ก็ ภาพรวมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกัน นะสำหรับ XRP แล้วก็ข่าวโดยภาพรวมก็ ช่วงนี้ปรับพอร์ตไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไป all in อะไรเต็มที่ เดี๋ยวรอมันลงเราก็ว่า นะครับ ผมก็คิดว่า สภาวะเรื่องของ Black Swan เนี่ยจะต้องเกิดแน่นอนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้ง นะครับ เราก็จะเป็นการลงครั้งใหญ่ของหุ้น Gold แล้วก็ อ่า Cryptocurrency นะครับ ก็จะลงหมดเลยนะรายละเอียดเนี่ย น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะ ก็สามารถเข้ามาคุยด้วยกันได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า อ่า XRP นะ ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการวาง การลงทุนของท่านก็จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ ลิงก์ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่มของ XRP ก็สามารถเข้าไปพูดคุยด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี